วิสัยทัศน์สถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศเป็นหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย รักษาความสงบและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน อย่างมีประสิทธิภาพตามมาตรฐานสากล ได้ปฏิบัติตามนโยบายการยกระดับการให้บริการประชาชน คือ ได้อบรมชี้แจงข้าราชการตำรวจ ทราบถึงแนวทางและวิธีการยกระดับการให้บริการประชาชน หลังเคารพธงชาติทุกวัน
พูดกับประชาชนด้วยความสุภาพ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ เป็นกันเองครับเป็นกันเอง แล้วก็บริการญาติ
ได้จัดจุดบริการประชาชนเบ็ดเสร็จจุดเดียว ได้แก่ ประจำวัน เปรียบเทียบปรับ ประกันตัว ถอนหลักทรัพย์ ขออนุญาตต่างๆ โดยได้ติดแผ่นป้ายบอกผู้รับผิดชอบไว้ มีแบบฟอร์มคำร้องต่างๆ พร้อมตัวอย่าง เพื่อให้ประชาชนทราบถึงรูปแบบและดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว ได้จัดเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์รวม 3 นาย ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันคอยให้คำแนะนำประชาชน ให้ทราบถึงขั้นตอนติดต่อขอรับบริการ และประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของทางสถานี ณ หน้าห้องจุดบริการ One Stop Service ได้จัดห้องน้ำแยกเป็นสัดส่วน สะอาด ถูกสุขลักษณะ ไม่ส่งกลิ่นเหม็น มีจำนวนเพียงพอ โดยแยกเป็นห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง และห้องน้ำคนพิการ มีป้ายติดหน้าห้องน้ำชัดเจน จัดเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดทุกวัน รับแจ้งเอกสารหายผ่านระบบคาม เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการให้บริการประชาชน มีที่จอดรถสำหรับผู้มาติดต่อราชการอย่างเพียงพอ มีป้ายบอกทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษอย่างชัดเจนทุกจุด ตัวอาคารและรอบที่ทำการได้ร่วมกันทำกิจกรรม 5 สตามแผนกงานทุกสัปดาห์ ตัวอาคารบ้านพัก มอบหมายให้นายตำรวจระดับสารวัตรเป็นผู้ควบคุมดูแลความสะอาดเรียบร้อย
สวัสดีครับ สื่อสารสถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศครับ
เมื่อได้รับแจ้งเหตุ เจ้าพนักงานวิทยุจะแจ้งเหตุให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุภายในเวลาที่กำหนด ภายในเขตเทศบาลไม่เกิน 5 นาที นอกเขตเทศบาลไม่เกิน 15 นาที
วินัยกล้าหาญมั่นคงต่างซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์พลัน ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวัน เข้าประจัน
ได้นำนโยบายของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์มาปฏิบัติในการตรวจห้องควบคุมผู้ต้องหา และตรวจยึดรถจักรยานยนต์อย่างเคร่งครัด
ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวัน เข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา